เป็นยังไงบ้างครับไม่มีอะไรครับทนายตั้าเขาก็วันนี้ก็ไปปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวนนะครับพร้อมรบไหมครับรบครับพร้อมรบครับใครจะรบกับผมก็ยินดีนะครับใครจะแฉก็เชิญเลยนะครับผมทนายสายเมานะครับไม่ใช่ทนายสายโกงนะครับสนธิจะเล่นพี่เดย์แล้วอ๋อจัดการได้เลยครับนะผมไม่เคยเกรงกลัวใครอยู่แล้วนะครับใครจะรบก็รบเลยครับใครจะแฉก็แฉไม่มีปัญหานะครับ นะผมไม่สนใจนะฮะมีสื่อในเครือผู้จัดก,การบอกว่าผมไม่แคร์ไม่แคร์สื่อนะครับนะเขาบอกว่าเดชาไม่แคร์สื่อผมเห็นนะตะกี้ดูในทิกต o อกนะผมอยากจะกราบเรียนไปยังสื่อผู้จัดก,การนะครับผมเนี่ยเป็นคนแคร์สื่อนะครับนะเพราะว่าการที่ผมจะดังได้ก็ต้องมีสื่อวันนี้ผมก็เรียกสื่อตั้งประมาณสิบหกช่องนะครับนะครับสนะิบหกช่องมามาฟังการถแถลงข่าวของพี่เดชที่สำนักงานนะครับ สิบหกช่องนะครับถ้าพี่เดย์ไม่เจ๋งจริงไม่เจ๋วจริงนะน้องๆสื่อบนชนทุกช่องไม่มาฟังพี่เดย์พูดพี่เดแม่ก็ต้องมีของดีนะครับเป็นขวัญใจสื่อบนชนนะครับและจะบอกว่าผมไม่แคร์สื่อได้ไงนะถ้าบอกว่าผมไม่แคร์สนธิเป็นไปได้นะครับแต่ผมแคร์สื่อน,นะวันนี้สิบหกช่องนะครับมาฟังการถแถลงข่าวของพี่เดย์นะครับ นะพี่เดย์คนสายเมาไม่ใช่คนสายขี้โกงนะครับนะแล้วก็ไม่เรียกใครว่าไอ้เพราะทนายตั้มเรียกแล้วนี่คือน,นิสัยพี่เดนะใครจะแฉจะอะไรตามสบายครับนะผมไม่มีอะไรที่ทําผิดกฎหมายนะเต็มที่เลยครับนะครับเออนะฮะนะครับนะบนะผมไม่เคยโกงธนาคารไม่เคยโกงแบงค์ไม่เคยอะไรต่างพี่เดย์เป็นคนสายเมาแล้วกินเหล้าเมายาก็กินหลังจากเลิกงาน นะครับแล้วที่สําคัญก็ไม่ได้หนักหัวใครเงินก็ของตัวเองซื้อวายกินเองไม่ได้คดได้โกงหลอกลวงชาวบ้านเข้ามาเพราะฉะนั้นคนอย่างพี่เดยอยู่ได้เพราะอะไรเพราะเป็นคนตรงไปตรงมา fc สองสามล้านคนเขาก็รู้ว่าพี่เดย์เป็นคนตรงไปทางมาก็เป็นคนขี้เมาแต่ว่าหลังจากเลิกงานก็เมานะครับแล้วก็เงินก็หาซื้อกินเองไม่ได้ตบซัพย์ใครไม่เคยโกงใครไม่เคยติดคุกคดีช่อโกงอะไรต่างไม่เคยมีนะเพราะฉะนั้น นะใครจะบอกว่าผมกลัวสนธิผมไม่เคยกลัวนะครับไม่เคยสนใจนะครับนะครับอยากแฉอะไรก็แฉนะแต่ถ้าผมเสียหายเดี๋ยวผมก็พร้อมจัดก,การนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยพูดชอบทำนะฮะนะฮะนะนะผมไม่สนใจแล้วนะครับว่าคุณจะเป็นใครอะไรไงและอย่ามาบอกว่าผมไม่แคร์สื่อผมเนี่ยแคร์สื่อนะครับนะจำไว้เลยนะ พี่น้องสื่อมวลชนนักข่าวทุกคนรู้จักพี่เดพี่เดแคร์ให้ความสําคัญกับสื่อมวลชนถ้าผมไม่แคร์สื่อแล้วผมจะไปออกอรายการทําไมวันนี้หวหนกระแสก็เชิญไทยรัฐก็เชิญอีกหลายช่องเชิญเวิร์กพอยเชิญพรุ่งนี้ยิ่งเต็มเลยคุณเอาช่องไหนผมยังไม่ไปออกเลยก็ใช้วิธีการโฟนอินบ้างอะไรบ้างพรุ่งนี้ก็มีช่องวันก็เชิญน,นะครับเคลียร์ชัดเวิร์กพอยตก็เชิญหลายช่อง วันนี้ก็เนไง Nation ทั้งเนชั่นทั้งอะไรเชิญหมดผมขวัญใจสื่อมวลชนนะครับนะแล้วก็มาบอกว่าอะไรนี้มีคนมาด่าผมขณะไลฟ์สดมันก็พวกคุณเนี่ยพวกผมไม่มีหรอกนะคนที่เขามาดูรายการผมก็มีแต่คนรักผมส่วนนอกนั้นก็ไ้พวกที่แฝงเข้ามาก็ด่าผมผมก็ไม่สนใจ f อฟบอกว่าอย่าไปอ่านคอมเมนต์ที่มันไม่สร้างสรรผมก็เชื่อ FC ก็ไม่ต้องอ่านมันอ่านเฉพาะที่สร้างสรรค์นะครับนะบอกว่าอะไรนี้ ผมไปช่วยคนชั่วเออนะช่วยคนผิดนะช่วยทนายตั้มแะลงต่างทนายตั้มเป็นเพื่อนผมนะครับแล้วก็ทนายตั้มก็ยังไม่ใช่คนผิดศาลยังไม่ตัดสินถือเป็นผู้บริสุทธิ์ถามผมช่วยทนายตั้มไหมไม่ได้ช่วยทนายตั้มมีทนายความอยู่แล้วทีมเขาต้องมีทั้ง4ี่ห้าคนเขาวางแผนในการสู้คดีม,มานานแนละ้วผมก็นําข้อมูลในส่วนของทนายตั้มมาแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบเพราะทุกวันนี้ ก็มีตจละการรายงานข่าวจากคุณสนทิอยู่คนเดียวแล้วก็ปล่อยทีละคลิปทีละคลิป ep หนึ่ง ep สองของอชื่ออะไรวะพี่อ้อยผมก็เอาของคุณอถนายตั้มมาปล่อยบ้านนะครับนะซึ่งข้อมูลของทนายตั้มกับทางพี่อ้อยมันก็ต้องไม่ตรงกันอยู่แล้วเพราะคนหนึ่งเป็นผู้กล่าวหาอันนี้เป็นผู้ถูกกล่าวหาเพราะฉะนั้นข้อมูลไม่ตรงกันคุณสนทิจะมาว่าผมได้ไงนะครับนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปผูกขาดความถูกต้องนะอย่าผูกขาดนะและคนอย่างผมไม่เคยเกรงกลัวใครบอกได้เลยนะครับจะทําอะไรจะแฉอะไรได้แล้วผมไม่ใช่ทนายตั้มไม่เคยโกงลูกความไม่เคยอะไรตั้งๆไม่มีแผลอะไรเลยนะคุณตรวจสอบได้เต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เอสซีทนายคลายทุกประมาณเกือบสามล้านคนสบายใจได้ว่าคนอย่างผมตรงไปตรงมานะ และที่สําคัญเป็นคนรักพี่รักน้องรักเพื่อนฝูงไม่ว่าจะเลวจะช่วยังไงก็รักนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าไปช่วยกันปกปิดความชั่วหรืออะไรไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเป็นเอฟซผมยิ่งรักทุกคนเลยนะครับนะรักทุกคนนะใครชอบผมก็เข้ามาดูไม่ชอบก็ไม่เป็นไรและผมไม่ได้ให้ราคาอะไรกับคุณสนทิชัดเจนไหมครับนะอยากแฉอะไรก็แฉนะครับนะครับนะเข้าใจนะ ส่วนทนายต่้มสมมุติว่าทำผิดก็ติดคุกก็แค่นั้นเองแต่ถ้าไม่ทำผิดก็รอดคุกนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับนะเป็นวันที่ทนายต่้มนะครับออกมาปรากฏตัวที่กองปราบมันก็ทําให้คดีความก็เริ่มไปไงเกมเริ่มเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะทนายตัม้มไม่ได้หนีครับหลายคนปล่อยข่าวครับนะ สื่อบางสื่อปล่อยข่าวทนายตั้มหนีไปแล้วหลบหนีบ้างอะไรต่างเต้าข่าวมัว่วหลบหนีบ้างอย่างนั้นอย่างนี้บ้างอะไรต่างๆย้ายบ้านแย่ยอะไรต่างขอ้อเท็จจริงปรากฏชัดเจนว่าทนายตั้มนอนอยู่บ้านเขามีตำรวจหกนายจากกองปราบไปเฝ้าทางเข้าหมู่บ้านเขาขอ้อเท็จจริงปรากฏชัดเพราะฉะนั้นไอ้สื่อมวลชนประเภทเต้าข่าวใส่ร้ายคนนี่มันก็ไม่ถูกต้องเขาไม่ได้หนีไปไหนเลยเขาก็นอนอยู่บ้านเขา นะนะครับนะครับวันนี้เขาออกมาแล้วนะครับแล้วเขาก็เดินมากองปราบโดยไม่ต้องแจ้งหมายข่าวนะครับเขาก็มาพบพนักงานสอบสวนแล้วก็ให้สัมภาษณ์ประมาณ15นาทีทําให้เกมของคดีเปลี่ยนแทนที่วันนี้จะมีข่าวออกหมายจับก็เป็นการยกเลิกการออกหมายจับไปนะเพราะแหล่งข่าวทราบมาว่าวันอังคารจะออกหมายจับทนายตั้มโผไม่ออกหมายจับเพราะทนายตั้มพูดชัดเจนปฏิเสธ เกี่ยวกับเรื่องเงิน71ล้านโดยบอกว่าเป็นเรื่องการให้โดยเสน่หาหรือให้โดยไม่จําเป็นต้องคืนนะครับนะเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาปฏิเสธปุ๊บเป็นไงนะครับฝ่ายตารวจก็ต้องไปคิดให้รอบคอบก็ในเมื่อเขาปฏิเสธนะนะคุณไปกล่าวหาว,ว่าชอโกงคุณต้องไปหาหลักฐานมาว่าชอบโกงยังไงหลอกลวงยังไงนะครับนะนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังอันที่สองเนี่ยทนายตั้มพูดชัด คดีนี้ไม่ใช่เรื่องการช่อโกงนะครับนะเขาพูดชัดเลยนะฮะนะครับเขาพูดชัดไม่ใช่การช่อโกงนะครับเป็นเรื่องการให้โดยเสน่หาเพราะฉะนั้นกล่าวหาว่าเขาช่อโกงก็ต้องไปหาหลักฐานมานะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่วันนี้เกมเปลี่ยนนะครับทาให้กระแสต่างๆในคดีนี้เริ่มเริ่มเปลี่ยนเริ่มเพี้ยนไปหลังจากนั้นต่อมาเงินอีกประมาณเท่าไหร่สามเก้าล้านไปกล่าวหาทนายตั้มกับพวก ไปช่อโกงอีกเงินสามสิบเก้าล้านอะไรต่างทนายตั้มบอกว่าอะไรมันเป็นเรื่องของสแ c a m m e r ์นะมีการหลอกลวงผู้เสียหายก็จบอีกหลักฐานมีอะไรถึงทนายตั้มไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นไอสื่อประเภทเต้าข่าวมันก็จบเพราะการดาเนินคดีในชั้นศาลเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานไม่ใช่ว่าออกคลิปเป็นวันวัน,ว,นวันนี้ ep หนึ่ง ep สอง ep สามช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับนะครับไอแบบนี้มันก็เหมือนการทำคอนเทนต์ นะครับนะในสำนวนมีที่ไหนล่ะนะครับเพราะฉะนั้นประเด็น71ล้านเขาก็ปฏิเสธประเด็น39ไม่มีพยานหลักฐานเกี่ยวข้องเขาเลยเงินทองไม่ได้เข้าบัญชีเขาเลยจบจบไปอีกเหลือประเด็นรถเบนซ์นนะทนายตั้มพูดง่ายๆเข้าใจาง่ายเลยรถรุ่นนี้ไปดูราคาตลาดเลยจะรู้ว่ารถคันนี้ราคาประมาณ1 1 12ล้านไม่ใช่7-8ล้านตามที่มีคนเต้าข่าวเพราะฉะนั้น สื่อที่เต้าข่าวฝั่งผู้เสียหายก็เป็นไงไม่น่าเชื่อถือตกหมดทุกประเด็นแล้วก็ไปนําเสนอข่าวบอกรถเบนส์ทนายตั้มรับเงินสดไปสิบสามล้านเรื่องอะไรหลังจากนั้นก็เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ไม่ยอมเงินไปจ่ายก็เป็นความเท็จอีกปรากฏว่าไงฮะข้อท็จจริงปรากฏแล้วปรากฏรถนั้นเป็นชื่อของผู้เสียหายคือจตุพรตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไงโกหกหมด ต่อไปบอกว่าเอารถเบนซ์ไปให้จีนเทาจีนเทาเช่าปรากฏก็เป็นไงทนายต้อมปฏิเสธว่าไม่ได้เอาไปให้จีนเทาเช่าจนกลายเป็นสื่อนี้ไปให้สัมภาษณ์ทางช่องเจ็ดวันนี้บอกว่าแหละสันนิษฐานว่าคิดว่าเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเป็นไงนะข่าวบิดเบือนทั้งนั้นนะครับนะ แล้วก็ผมได้แหล่งข่าวจากแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบอกว่าพนักง,งานสอบสวนพยายามสอบสวนปากผู้เสียหายหลายครั้งหลายหนเพื่อให้แน่ชัดว่าตกลงมันปเป็นเรื่องการให้โดยเสน่หาเรื่องการยักยอกเรื่องการผิดสัญญานะครับหรือการช่อโกงเพราะคําให้การคําพูดต่างๆนั้นยังไม่สอดคล้องกับพยานเอกสารและแชทรวมถึงเส้นเงินเท่าที่ผมทราบมานะครับ นะเท่าที่สมทราบมาก็ยังไม่สอดคล้องกันก็เลยต้องสอบไปสอบมาสอบไปสอบมาสอบอยู่นั่นแหละนะครับสอบจนตำรวจเหนื่อยนะครับคดีช่อโกงไม่มีคดีไหนแล้วจะมาสอบเยอะแยะขนาดนี้ก็แสดงให้เห็นว่าไม่รู้ว่ามันจะเข้าคดีอะไรแนะ่จะเป็นช่อโกงยักยอกนะครับนะนะครับหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้เกมเปลี่ยนทนายตั้มมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหเขาสู้คดีแล้ว นะสื่อพวกนั้นก็ปล่อยข่าวทนายหนีออกนอกประเทศไปทางจันทบุรีบ้างหนีไปมาเลเซียบ้างอะไรต่างๆไปนไงโกหกหมดเลยนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพเวลาเราติดตามข่าวสารเนี่ยเราอาจจะเกลียดทนายตั้มเรามองว่าทนายตั้มเป็นทนายเป็นทนายใสย่สีเทาบ้างอะไรบ้างนะแล้วก็มีสื่อบางสื่อก็นะโอ้โหซัดเขาเต็มเหนียวมันก็ทําให้นะเขาก็ดูแย่ นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาถูกหรือผิดนะแต่กําลังอธิบายว่า <c oughs> เวลาศาลเนี่ยตัดสินเขาดูจากพยานหลักฐานในสำนวนนะครับดูจากพยานหลักฐานในสำนวนไม่ใช่ดูจากน้ําลายเพราะนั้นเขาปฏิเสธทุกอย่างอย่างที่ผมบอกนะเขาวางแผนในการสู้คดีมาอย่างดีเขารอว่าเมื่อไหร่จะออกหมายเรียกเมื่อไหร่จะออกหมายจับเพราะฉะนั้นนับแต่วันนี้เกมเปลี่ยน และเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะดําเนินคดีเรื่องช่อโกงปกติธุระหรือฟ้องในแรงกงัก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะกองปราบจะต้องสืบสวนสอบสวนให้ลึกมากกว่านี้นะครับวันนี้เกมมันเปลี่ยนไปเลยนะครับหลายๆอย่างเนี่ยจะออกหมายจับจะออกหมายเรียกเนี่ยต้องชงัก,กันนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะเพราะนั้นก็เรื่องนี้ก็ดูกันต่อไปนะครับนะครับการที่เราเป็นผู้เสียหายเวลาจะไปแจ้งความ นะครับเราก็ต้องดูนะครับว่านะม,มันเข้าองค์ประกอบความผิดข้อหาอะไรช่อโกงเนี่ยต้องมีเจตนาตั้งแต่แรกเลยร่วมลงทุนเยอะแยะมากมายนะครับนะครับร่วมลงทุนมันมีกําไรและขาดทุนอย่างนี้ไม่ทําตามสัญญาก็ผิดสัญญาร่วมลงทุนนะครับยกเว้นไป